เชี่ย
เฮ้ย
แล้วเหรอ
พูดแล้ว
อ้า
เชื่อ baby เชื่อ baby
ไม่เอา
Hi สวัสดีทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ อันยอง มาแบล Hi สวัสดีฮะ <laughs> สวัสดีคนยังไม่เลิกงาน
สวัสดีค่ะ
มาแล้วขอบคุณสำหรับของขวัญฮะมาแป๊บนึง
หนูพยายามแล้วพี่
พยายามแล้ว
พยายามแล้วเจดูเด้อ
รถใคร ให้ทายว่ารถใคร
สีแดงขนาดนี้
สีแดงขนาดนี้ อีกนิดนึงคือเขาจะไปเปลี่ยนเบาะเป็นเชอร์รี่แหละ
จะเอาเชอรี่มาวางไว้ทั่วเบาะละ
ขอมือหน่อย
ขอมือ
เดี๋ยวนี่ฮะ เย้ได้นั่งรถเที่ยวกับแนวใช่ทุกคนวันนี้เราจะมานั่งรถคันที่เราเคย อืมยัง
อะไรพูดดีๆ
ไม่ใช่ เราเคยนั่งมันมาก่อน ตอนในตอนที่แบบว่าเขากำลังเพิ่งขับใหม่
อ๋อ
แบบว่าหัดขับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้เขาโปรแบบ
อ๋ออ่า
professional แล้วนะคะทุกคน
อืมใช่อืม
เพิ่งเลิกงานวันจันทร์ พี่เลิกงานวันจันทร์หน้า
เอาวันนี้วันจันทร์เหรอ
ฮะวันนี้วันจันทร์แล้วเหรอ อาทิตย์ปะ
ไม่อังคารอังคาร
อังคาร
ลืมนิดนึง
ขอบคุณสำหรับของขวัญฮะ ห้ามซิ่งโอเคไหมไม่ซิ่งทุกคนไม่ซิ่งทุกคน ไม่ซิ่งโอเคไหม คือ คือต้องบอกคนข้างๆนะครับ
หนูเท่าเท่าที่หนูทำได้ค่ะ
เท่าที่หนูทำได้
มันซิ่งไม่ได้รถมันติด
ถูกระวังไปโผล่ธรรมศาสตร์นะ
คือ
อีกทีหนึ่งท่าพระจันทร์อะ
คือหนูไม่หลงแล้วเดี๋ยวนี้หนูดูแมพเก่งมาก
ถูกอังคารวันอังคารฮะ ไปเที่ยวไหนกันกำลังจะไปกินข้าวครับทุกคน
ไม่ให้แซงได้ไหม
น้ำใจคนไทยอ่ะ คือพี่คนไทยหรือเปล่า
รีบเหมือนกัน
คือคนไทยหรือเปล่า
Hi I'm not Thai anymore เป็นไทยบางคราวค่ะ
ขวัญใจด่านตรวจหรือเปล่านั่นสิ โอ้ my god แดงเถือกมากทุกคน คือรถมันติดคือมันเหงาแบบว่าไม่มีอะไรทำนะคะ
อ้าวแล้วเราล่ะ
เออก็เหงา <laughs> ก็เหงาด้วยกันนี่ไง คือเราเหงาด้วยกันอะไรอย่างงี้
จบ
ขอหนึ่งเมนู อะไรอ่ะ คือ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว เราจะกินข้าวไข่เจียวกันจริงหรอ เราออกมาข้างนอกขนาดนี้
เอาพี่ไข่
ให้ทายว่าเราจะกินอะไร
พี่ไข่ผิดคน
อะไรนะ
เรียกพี่นาว่าพี่ไข่
เมจิทุกคนดูเมจิมันแบบมันไม่รักกันแล้ว
รักรัก
มันนอกใจกันอะคือมันแบบ
อะไร
คือ มันลืมกันไปแล้วอะคือ
รักที่สุดแล้วอะ
ไม่ได้เจอกันแบบเดียวคือเมจิลืมหนูแล้วทุกคน
ไปได้ปะอยากไปฝั่งนั้นจัง ขอไป หน่อยดิ ขอไปหน่อย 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 ขอบคุณค่ะ
ไปเดทกันเหรอครับโอ้โห
โห โห ค่ะ อาจจะจะจบที่เดทที่โรงพยาบาล
นี่คือเดทครั้งสุดท้ายของเรา
นะคะ ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเรา นี่ก็รถติดเหมือนกันเห็นไหมคิดคิดไว้แล้วว่าทุกคนอาจจะอยู่บนท้องถนนกันแบบซะส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ไหม ใช่
อยากไปให้น้องแนวแปะหัวใจให้จังครับ ใช่ เฮ้ย ฉันได้แปะหัวใจแล้วนะ
แค่หัวใจคืออะไรอะ
ไอที่แบบว่างานงานไอที่มันให้แปะหัวใจอะอีเวนท์ที่แบบที่แกไปโรดโชว์แล้วมันจะมีให้แปะอะ
อ๋อ
นี่ Original Stage มีแล้วนะคะผมทุกคน
อุ้ยรอดอ่ะ
ใช่ไหมเลิศมาก
แต่หัวใจโอ้ย
ไฮวันนี้เหนื่อยมากกำลังใจยามเย็นสุดๆเพิ่มเพิ่มนะ
สู้ๆนะคะทุกคน
สู้ๆนะคะทุกคนได้ขอให้เป็นวันอังคารที่ดีนะคะ บอกว่ารีบกลับบ้านไปกินอะไรอร่อยๆนะคะ เหมือนตอนนี้ที่เรากำลังจะไปหาของอร่อยกินนะคะ แล้วก็กลับมาทำงานพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ <laughs> มีงานมีเงินมีเงินมีข้าวกิน <laughs> มีเงินมีข้าวกินนะทุกคน
จริงค่ะ
ใช่ เมจิพูดเสียงนาคอมหน่อยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
ยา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 
อย่าอย่า
สุดว่า
ยังทำงานอยู่เลย เดี๋ยวตามมายูดูย้อนนะได้เลยครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะแบบว่าเหงา <laughs> มันเหงาอ่ะ เมจิได้แปะเหมือนกันใช่ คือปกติมันจะมีที่โรดโชว์ไงมันมันหนูไม่คิดว่ามันจะมีที่ stage อะไรเงี้ย
อ้าวนี่ไม่รู้ว่ามีที่โรโชว์ด้วย
โอ้โห
มีเหรอ ไม่ได้ขึ้น
คือช่วงนี้เขาแบบว่าทำงานหนัก
อ้าว
สวัสดีครับคนสวย ลืมไปแล้วใคร คนนี้ใคร คนนี้ใครนะคะ เข้าผิดไลฟ์หรือเปล่าคะ
เอา
เข้าผิดไลฟ์หรือเปล่าคะคนนี้ ข้าวไข่เจียวเจ๊ไฝเฮ้ยไม่เคยกินเลย เคยกินปะ
ไม่เคยเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่เคยอร่อยไหมอ่ะ ก็น่าจะอร่อยอยู่นะ
เขาชื่อเสียงเรียงนามแบบสุดๆอ่ะ
ถูกถูกน่าจะอร่อยอยู่เลยหนูว่า
ลองบ้าง
วันนี้ครับไปไหนกันกำลังจะไปกินข้าวครับ
อยู่เทิร์นไหน
ไปกินอะไรกันครับวันนี้ยังไม่ได้เลือกเลยทุกคน
ใช่
ใช่ก็ไม่ก็
คิดว่าน่าจะใช้เว็บสุ่ม
ถูกน่าจะสุ่ม
น่าจะวงล้อ
ถูก
ทุกคนพิมพ์มาได้นะ
ไม่ ใช่ทุกคนมีเมนูแนะนำไหมในแบบว่า
เดี๋ยวหนูเอาไปใส่
เย็นวันอังคารเราควรกินอะไรอะไรเงี้ย
ต้องอะไรสีชมพูหรือเปล่าเพราะว่าราคาสีชมพู
โอ้โหแกกินทุกวันเลยสิ
กินอะไรเอาสีชมพู คิดไม่ออกไส้กรอกสีชมพู
เชอรี่ดองตรง ร้านป้าหน้าหอหน้าหอ
ตลกอันนั้นพี่แนวชอบมาก
จริงหนูชอบอุ้ยหนูชอบมากมันคือเชอรี่ มันเหมือนเชอรี่บนไอติมปะไม่
ของโปรดพี่แนว อ๋อของของ
รสชาติเหมือนกันปะ
แบรนด์สีแดงอะนะ
ใช่ อร่อยมากทุกคนแบบว่า
นั่นหนูไม่กินอะ หนูเขียวมาเลย
จริงเหรอ อร่อยนะ มันอร่อยมาก
เฮ้ยถ้ารู้งี้พี่นาวไปกินกับหนูเนี่ยวันนี้ไปกินไหมอยากกินไอติมอ่ะ
เอ้ยได้นะ แต่เพิ่งมากินวันนั้นกับจิวอะไร
เออ เรากินอีกได้
ได้
ได้เรื่อยๆ
คือเราได้เมนูของหวานแล้วค่ะทุกคน เราจะไปกินไอติมแบรนด์หนึ่งที่แบบว่ามันมีให้ระบาย สี
Cherry on top เออ
ใช่มี cherry on top แล้วก็แบบมี
แล้วเดี๋ยวหนูเอา
แบบว่าให้ระบายสีอะไรเงี้ย เพิ่งรู้ว่ามันระบายสีได้ไม่เคยระบายสีมาก่อน
จริงเหรอ
ใช่ ปกติกินสีน้ำเงิน
ระบายตลอดเลยฮะ
ปกติกินแบรนด์สีน้ำเงิน
อ๋อ
ที่มันคว่ำได้
อ๋อ
เออ ไม่ไม่ค่อยได้กินแบรนด์นี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยอืมอันนี้แบรนด์แบบครอบครัวสุขสันต์เกินอะไรเงี้ยเข้าใจไหมทุกคน เข้าใจไหมปกติถ้าจะกินแบรนด์นี้มันต้องกินกับพ่อกับแม่
แล้วกับพ่อกับแม่เออจริงจริง
พ่อกับแม่ต้องพาไปอะไรเงี้ย
จริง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 
ใช่เรามัน so alone so lonely แบบท่ามกลางแบบเมืองสยามอะไรเงี้ย ก็ได้กินแต่นั่นแหละ
แต่ตั้งแต่หนูตั้งแต่หนูเข้ากรุงเทพมาหนูก็ไป
บิสซาดบิสซาด
สีแดงอโลนนะ
จริงเหรอโอ้ยมันเหงามากเลยเมจิ
มันเหงาคนมันเหงา คราวนี้มีสีแดงอีกคนมาด้วยล่ะ
เราจะไปกิน เราได้เมนูของหวานแล้วนะคะเราจะกินไอติม เดินเยาวราชมา อู้รถติดไหมอ่ะ ถ้าจากนี้ไปน่าจะติดโอ้ติด ติด นี่ก็ติดทุกคน
ใช่ คือกลับรถตรงไหน
แต่น่า แต่น่าสนใจเพราะเยาวราชไม่ได้ไปนานแบบนานมาก
เจ๊
ควรหึ
ดูหน้าหนูด้วย หนูมอมมากอะทุกคน
อืม มันน่าจะไปแบบไปที่ที่คนเยอะไม่ไม่น่าไม่น่าดี เพราะว่าใครเห็นหน้าเราตอนนี้ก็คือแบบสภาพไม่ได้เลย
จริง
ตอนเด็กไประบายสีตลอดที่งอรู้เลยแบรนด์อะไร นอกเรื่องแป๊บรูปปกน่ารักมาก <laughs> ใช่ไหมล่ะ ถ่ายเมื่อกี้เลย ไปไหนก็ alone เฮ้ยแต่ว่าช่วงนี้ใช้ชีวิต alone แบบบ่อยมาก
ใช่
คือละเขาบอกว่า แกเคยไปทำอะไรคนเดียวที่แบบ คิดว่าชาตินี้ไม่คิดว่าจะได้ไปคนเดียวปะ แบบที่เหมือนแบบ อย่างเช่นแบบเดินห้างคนเดียวอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนเคยคิดว่าเดินห้างคนเดียวเป็นอะไรที่แบบปลดล็อกชีวิตมาก แต่เดี๋ยวนี้ฉันไปดูคอนเสิร์ตคนเดียว
อ่า ทำไม อุ้ยจริงเหรอ
ฉันไปต่างประเทศคนเดียวใช่
คอนเสิร์ตคนเดียวอะนะ
คอนเสิร์ตคนเดียว คือไปยืน <laughs> ไปยืนฟังเพลงแบบคนเดียว so alone มาก
เออแต่ชีวิตนี้ไม่ไม่คิดว่าจะได้ไปคอนเสิร์ตคนเดียวอะแต่แบบ
เคยไปปะ
ไม่เคยไปคนเดียว
แต่คิดว่าจะได้ไปปะ
คิดว่าคือตอนนี้คิดว่าไม่มีทางจะเป็นไปได้แน่ๆแต่คิดว่า
นี่หงอมันไปไม่ได้นะ
มันอาจจะมีก็ได้
อืมมันมีมันมี คือมันอยู่จุดจุดหนึ่งคือเรามีตั๋วอยู่ใบเดียว แล้วทีนี้ฉันก็ชวนเพื่อนทุกคน แล้วเพื่อนไม่ว่างนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อตั๋ว แล้วฉันได้ตั๋วฟรีมาก็เลยจำเป็นต้องไปอะไรเงี้ยมันก็เลยเออไปไปดูไปฟังอู้ขอบคุณสำหรับแท่งไฟค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะหนูจะขับรถดีๆค่ะ
ว้าว หายส่งตรงมาจากเมืองกวางโจวเลย ขอบคุณนะคะเชี่ยเชี่ยนี <laughs> เอาตัวไปโรงพยาบาลคนเดียว เฮ้ยอุ้ยแต่หนูไปโรงพยาบาลคนเดียวบ่อยมากทุกคนโอ้
โอ้ยอันนี้อันนี้เป็นปกติเหมือนกัน
อันนี้เป็นปกติเรื่องปกติแบบมาก ๆนะคะ เข้าแบบ ไอ ซี ยู คนเดียว
ฮะ
ใช่
อ๋อเออเหมือนกันวะ
อืมคือ admit คนเดียวเข้าไอซียู
เป็นทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมไอซียูอยากรู้ของพี่แนว
เหมือนเป็นลมมั้งแบบว่าตอนนั้นแบบเป็นแบบปวดท้องเมนแบบมากๆแล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันโดนลากเข้าห้องเลย
อ๋อ
น่าจะเป็นลมเขานึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วขับมอไซค์ได้ไงก็เลยแบบชวบ
อืม พี่ขับมาพี่ขับไปเหรอ
อืม อืมเหมือนเป็นลมตอนขับ
แล้วพี่เป็นลมบนมอไซค์เหรอ
เออ คือแบบว่า ไม่รู้ยังไม่เสียชีวิตแต่ว่า <laughs> ก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้
น่ากลัวมาก
ไม่คือมันมันมันอยู่ๆหน้ามันก็มืดแล้วมัน
ไม่แล้วมอไซค์มอไซค์ในกรุงเทพมันไม่มัน
ไม่ไม่ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่
อ๋ออืม
แล้วคือโดนหามเข้าห้องแบบฉุกเฉินห้องแบบไม่ไม่ ห้องฉุกเฉินปะวะไม่ ไอ ซี ยู ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ ซี ยู ห้องฉุกเฉิน
ห้องฉุกเฉิน
ห้องฉุกเฉินเพราะว่ารถสแลบแล้วก็คือตอนนั้นจำได้คือหน้ามืดเพราะว่าเป็นลมแบบเป็นประจำเดือนคือฉันอะโดนหามไปโรงพยาบาลบ่อยมากเพราะว่าเป็นประจำเดือนแบบปวดปวดปวดมากแบบปวดชนิดที่แบบเป็นลมได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า เออเออโอเค
วันนี้แนวแนวมีคำถามเพลงวงใหม่ ATLAS ชื่ออะไรหรอเขาออกเพลงใหม่แล้ว
เพลงอะไรวงไหนนะ
ATLAS
เออ
เขาออกเพลงใหม่แล้วเหรอ
ทุกคนเราอยู่กันแบบอยู่แต่อยู่แค่ใน
เอาจริงปะ ไซเคียวสวินเซล
<laughs> นี่ก็นั่งกากากา
คือชีวิตนี้แบบกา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  กินแฟน นี่ ประมาณนี้นะทุกคน
เดี๋ยวต้องตามข่าวสารบ้านเมืองบ้าง
เป็นอะไรนะเป็นลมบนมอเตอร์ไซค์ คือมันไม่ใช่เป็นลมบนมอเตอร์ไซค์อะทุกคนมัน feel feel แบบหน้ามืดแล้วแบบรถมันก็สแลบ งงไหม
สแลบแปลว่าอะไรวะเจ๊
เอ๊ะ รถล้มอะ
อ๋อโอ้โห
รถสแลบ
ล้มอีก
เป็นอะไรเยอะเปล่าก็เป็นเป็นแค่แผลแบบถลอกอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้น
ที่ขาเหรอ
อืมแบบที่มันก็ใส่หมวกกันน็อกไงตรงข้อศอกตรงแต่ว่าอีตรงเขาเรียกอะไรตรง อีด้ามมอไซค์อะคือแบบ
แต่มันเซ็งมากเลยนะที่แบบเราปวดท้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังต้องมาเจออะไรอย่างงี้
โอ้ ใช่ไหมแล้วมันต้องมาต้องเจออะไรแบบนี้อีกแบบเป็นอะไรวันที่เหมือนแบบเลือดออกทั้งตัวเป็นวันที่ feel แบบ
เอ อ
แกเข้าใจไหมเลือดออกทุกทิศทางอะไรเงี้ยอืม
เออแก
ประมาณนี้ รถยังอยู่ไหมครับโอ้แม่ขายคันนี้คันนั้นไปแล้วค่ะทุกคนเพราะเป็นคันที่หนูแบบว่าประสบอุบัติเหตุเยอะมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับรถหรอกมันคือเกี่ยวกับเรา เข้าใจไหมแกคือฉันไปซ้อมแบบดึกๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเป็นไอดอลใช่ไหมตอนเป็นไอดอลแล้วคือแบบขับมอเตอร์ไซค์
อืม เมื่อก่อนเป็นตอนนี้อะ
โอ้มันตอนนี้ก็เป็น เออบอกเป็นไอดอลอยู่นี่วะ
เมื่อก่อนเป็นไอดอล
เมื่อก่อนเป็นไอดอลตอนนี้เป็นอะไร ตอนนี้เป็น บี เอ็นเค
เป็นคนที่หนูรัก
ใช่คนนี้เรารัก นะครับทุกคนสแลบคือสแลบอะทุกคนไม่รู้จักสแลบเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
จริงเหรอ ภาษาอะไรวะเนี่ย ใช่นี่แหละที่มาของความแข็งแกร่ง อ๋อแฮนด์มอไซค์ถูกมันคือแฮนด์มอไซค์
จริง อ๋อ
ใช่เลขไม่มงคลขายไปเถอะ <laughs> ประมาณนั้น
เพราะตอนนั้นเรียกอะไรอ่ะ
โอ้โห เอาจริง ซื้อละไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
เผื่อถูกงวดนี้
จำไม่ได้หรออ่ะ ใช่ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่หายยังเป็นอยู่ <laughs> จริง เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้แบบเหมือนตั้งแต่เหมือนแบบว่าเฮ้ยล่าสุดใช่ไหมมันมีปีปีสองปีที่แล้วน่าจะสองปีที่แล้วคือเป็นลมอีตรงคอนโดที่ฉันเคยอยู่ที่อยู่ข้างแก
อ่าฮะ
เออเคยเป็นลมแต่ตอนนั้นนี่ไม่รู้จักเมจิคือหนูยังทำงานที่เก่าอยู่คือหนูเคยเป็นลมแล้วทีนี้คือเหมือนเอะก็โทรไปลา เอ อาร์ ว่าเออวันนี้หนูขอลาซ้อมนะคะแบบว่าไม่ไหวแล้วทีนี้ก็เป็นลมคาสาย
โอ้โห
ใช่เหมือนตัดไปเลยแล้วก็เหมือนรู้สึกตัวอีกทีก็เลยโทรหาพี่เขาบอกว่าพี่แมวพาหนูไปเอ้ย พี่แบบพี่ เอ อาร์ ช่วยพาหนูไปโรงพยาบาลหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นลมอีกรอบเป็นลมเพราะว่าเป็นเมนทุกคนแล้วเออใช่แล้วคือเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยล้อเล่นปะเนี่ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแบบเขาก็โทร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 แล้วก็เลยแบบขับรถมาที่คอนโดฉันแล้วก็แบบมาเคาะห้องเคาะห้องแบบนานมากกว่าจะคือรู้ตัวอีกทีคือได้ยินแบบเสียงเพื่อนแบบเคาะห้องโวยวายแล้วก็แบบคานกับพื้นอะ
เออเออ โอ้โห อ่า โอ้โห
คานกับพื้นไปเปิดคือมันเป็นลมชนิดที่มันปวดแบบปวดบิดอะทุกคน
คิดออกเลยอะ เออเออเข้าใจ
อืมปวดบิดอะไรเงี้ยก็ไป
คือนี่ขนาดปวดแบบไม่ถึงขั้นเป็นลมอะยังแบบวันนั้นจะไม่ทำอะไรเลยอะ
โอ้ใช่
นอกจากนอน
ปวดแบบขาสั่นแบบขาแบบขาเปรี้ย
โห
พูดงี้เลยประมาณนั้นทุกคนมันมันมันเป็นเชิงแบบ คือมันไม่ไหวมันปวดจนต้องเอาหัวแบบหาที่เย็นๆตอนนั้นนะคานไปนอนในห้องน้ำคือหนูเป็นอะไรไม่รู้ทุกครั้งที่รู้สึกว่าปวดท้องจะชอบคานไปนอนในห้องน้ำเป็นปะ
มันอืมเข้าใจเข้าใจมันมันเย็นมันเย็น
มันรู้สึกเป็นที่ที่เย็นที่สุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเหมือนร่างกายเราร้อนมากแล้วเราก็รู้สึกว่าอู้นี่จะตายแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมีความรู้สึกว่าฉันจะตายแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืมประมาณนี้ใช่สู้ชีวิตมากแล้วก็เป็นหลายรอบมากแต่ว่าดีขึ้นค่ะทุกคนเหมือนแบบ เหมือนที่บริษัทเก่าก็เหมือนเขาก็เหมือนแบบช่วย เออเหมือนแบบตอนนั้นผู้จัดการแบบดีมากอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออพาไปหาหมอพาไปตรวจแบบ
อืม
นู่นนั่นนี่ประกันอยู่ในประกันอะไรเงี้ยอืมก็รู้สึกแบบดีมากนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ <laughs> มันไม่มีแล้ว มันไม่มีประกันตรงนั้นแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเออนานๆทีก็แบบไปเช็คสุขภาพ
เนี่ยของขอมอง
ประมาณนี้ นะทุกคนตอนนี้ยังเป็นไหมเป็นอยู่แบบเป็นอยู่แต่ว่ามันก็กินยามาเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องไปแบบทุกๆปีประมาณนี้ครับ มีโจทย์คณิตสองบวกสองได้เท่าไหร่หรอ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่จริงเหรอ
ขอโทษ
สิไม่ไหวเลยล่ะ
หนูกราบได้นะคะ
ประมาณนี้ เอาพุงแนบกระเบื้องไหม มันมันไม่ถึงขั้นแนบอะทุกคนหนูเอาหน้าเอาหน้าเอาทุกตัวคือพยายามนอนแบบมันนอนบิดอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูจำไม่ได้ว่ามันสภาพยังไงแต่คือจำได้ว่าคือต้องนอนในพื้นห้องน้ำประมาณนี้
แต่หนูแรง
วันหลังหาคนอยู่ด้วยถ้าจะเป็นอยู่คนเดียวอันตรายเด้อใช่แม่ก็บอกแต่คือหนูเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว
เออเออเข้าใจเหมือนกัน
คือแกเข้าใจไหมคือเรามีพื้นที่ส่วนตัวคือเป็นคนไม่ชอ่บแบบไม่ชอบอะไรที่แบบใครแบบมาบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยยกเว้นแมวให้อภัย
ใช
อืม
แล้วคนที่บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวเจ๊ก็คือหนูเอง
ประมาณ <laughs> คืออันนี้เออไม่นับอะไรเงี้ยแต่ถ้าเคยมี roommate ไงแล้วเรารู้สึกว่า
อืมเหมือนกัน
ป ปกติฉันถ้าอยู่ข้างข้างนอกหนูจะเป็นคนที่ชิลมากทุกคนไปไหนเอ้ยไปกินนี่ไงนู่นนี่ได้หมดเป็นเหมือนกันแต่ว่าทุกครั้งที่อยู่คนเดียวหรือพื้นที่ส่วนตัวคือจะเป็นคนเรื่องเยอะมากผ้าปูถ้าไม่ใช่ผ้าปูของแบบอันเนี้ยจะไม่นอนนอนไม่ได้อะไรเงี้ยแบบถ้าจะไฟมันเปิดนิดเดียวก็จะนอนไม่ได้อะไรเงี้ย
เป็นเหมือนกัน จริงคือถ้าเกิดกลับห้องหรือแบบถ้าอยู่ในที่ที่แบบว่า
เออเป็น feel
แบบกลับไปพักผ่อนอะไรเงี้ยก็คือพักผ่อนจะอยู่คนเดียว
ใช่จะอยู่คนเดียวถ้าห้องสะอาดไปก็อยู่ไม่ได้
ใช่
อุ้ยไม่เหมือนกันป่ะ
เหมือนกันเอ้าแกก็เห็นห้องฉันอยู่
คือมัน ใช่คือหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่ห้องหนูสะอาดเกินไปหรือว่าแบบคือสะอาดก็เฉยๆนะแต่คือ สะอาดอะโอเคแต่ว่าถ้ามันเป็นระเบียบมากเกินไปอะ คือรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ห้องของเรา
ไม่ใช่ห้องเออม
คือมันัไม่ใช่เอ้ยใช่มันไม่
นไม่อบอุ่น
comfort มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรเหมือนแม่จะมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันมีลางมีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีใครสักคนมาตรวจห้องเราแบบแม่อาจจะมาหรือว่า
เออ
someone หรือว่าแบบเออใครสักคนที่แบบเพื่อนอะไรเงี้ยจะโผล่มาแล้วแบบเรารู้สึกว่าไม่อยากให้มาตอนนี้อะไรประมาณนี้ถูกไหมเออมันไม่ใช่มันถ้าห้องมันเขาเรียกว่าถ้าห้องมันเป็นระเบียบเกินอะไรเงี้ยแบบ คือปกติห้องหนูจะรกแต่ว่าไม่ได้สกปรกขนาดนั้นทุกคนคือห้องรกแต่ว่ามันก็ยังทำความสะอาดไงเพราะเรามีแมวใช่ไหมอืม
เอาจริงห้องพี่แนวไม่ได้รกขนาดนั้นนะหนูไปเทสให้ละ
ใช่แต่คือเออนั่นแหละมันก็นิดนึงอ่ะคือถ้าถ้าถ้าระเบียบกว่านั้นอ่ะจะอยู่ไม่ได้
เออเออ
งงไหมถ้าระเบียบกว่านั้นจะอยู่ไม่ได้
เข้าใจ เข้าใจ
เอ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ แบบอย่างแบบอ่ะเตียงนอนอะไรเงี้ยแบบถ้าวันนี้เผลอแบบใส่ชุดที่ซ้อมไปขึ้นขึ้นนอนแบบเหนื่อยแล้วแบบวูบกับเตียง คือฉันจะนอนต่อไม่ได้ <laughs> คือต้องแบบลุกเอาผ้าปูมาเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยมันเป็น feel ที่แบบจุกจิกอะไรเงี้ยทั้งที่เราไปอยู่ห้องไข่มุกเรามาขึ้นเตียงไข่มุก ไอ้ไข่มุกก็บอกขึ้นได้เลยอะไรเงี้ยแบบนอนได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละเราก็ชิลอยู่ข้างนอกแต่ว่าอยู่ห้องเรามันจะแบบจะเรื่องเยอะอะไรเงี้ยก็เลยเคยทะเลาะกับ
เออ
roommate ด้วยแบบประมาณนี้ก็เลยแบบอยู่กับ roommate ไม่ได้อืม ตอนนี้มีพี่เชอร์ตรวจแทนครับ
พี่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 แนวพี่แนวฟังดูหน่อยว่าตรงไหนคือใช่
ได้แป๊บนึงนะคะทุกคนอยู่ขวามือนี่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 
อ่า
มันจะมีลานจอดอยู่อุ้ยทุกคนถึงที่หมายแล้วเมามอยกันมากถูก feel ระแวงใช่มันเหมือนมันจะมีใครสักคนมาห้องเรา มันเป็น feel แบบลางสังหรณ์แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนคือหนูเป็นพวกแบบชอบมีลางสังหรณ์อะไรเงี้ย อ๋อที่ไม่ชอบห้องสะอาดเพราะอัวชอบรื้อ ครับผม เคยเคยเจอคนที่จะมาจัดระเบียบพี่ได้ละ
ตอนนี้ได้ปะ
ได้ได้นี่เออนี่แหละดีกว่าตรงนี้ไอ
จะได้พอดีเลย
ไอใบไม้มันตก เลี้ยวผิดไหมเนาะไม่ผิดทุกคนถึงที่หมายอย่างปลอดภัยหุยเดี๋ยวนี้มันขับรถเก่งมากทุกคนขับเก่งมาก
หนูขับเก่งแล้ว แล้วตัดภาพไปตอนเสียงแต่เมื่อกี้
อืมเฉลยสองบวกสองได้หกคิดไม่ถึงอดีตแต่เราคิดถึงเธอนะ หนูได้ตั้งยี่สิบสี่นะทำไมไม่มีคนคิดถึงหนูบ้างหนูได้ยี่สิบสี่เลยนะเว้ย
คิดไม่ถึงจริงๆจริง
ใช่แอบสงสาร roommate เออแต่ว่าคือตอนมี roommate แต่คือมันเป็นเพื่อนที่ดีมากเข้าใจป่ะแต่ว่า คือเราไลฟ์สไตล์เราอยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่ใช่
อืมคือถ้าอยู่ข้างนอกอะได้อย่างเช่นแบบว่าเอ้ยไปแบบว่า
หนูว่าอีกรอบอยู่
แบบว่า outing กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็อยู่แบบแบบห้องโรงแรมอะไรเงี้ยคืออยู่ได้แต่คือถ้าอยู่แบบแบบ ห้องที่ใช้ชีวิตประจำวันอะไม่ได้
อืม
เคยทะเลาะเพื่อนเอาข้าวเอาข้าวอะไรมาทำอาหารในห้อง แล้วมันไม่ใช่มันเป็นแบบห้องสตูดิโออะ
อืม
เออแล้วมันกลิ่นมันติดอะไรเงี้ยแล้วคือนอนแล้วไม่หลับไงเพราะว่าหิว <laughs> หิวแบบกลิ่นอาหารมันติดตรงเตียงอะไรเงี้ยแล้วไม่ชอบก็เลยแบบว่าอุ้ยโกรธกันเป็นฟืนเป็นไฟนะคะทุกคนประมาณนี้
เดี๋ยวยังไม่ต้องลงก็ได้จ้ะ
ใช่ตั้งวง
ตั้งวง
กันอะไรงี้ วงบนวงล่างโอเคทุกคนถึงที่หมายแล้วขอบคุณที่แบบอยู่ให้เมามอยนะคะทุกคน
งงมาก ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เราถึงที่หมายกันแล้วเดี๋ยวเราจะไป หากิจกรรมอะไรทำแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเล็กๆน้อยๆขอให้เป็นวันอังคารที่แบบว่า
ถูกต้องได้ได้
happy กันนะทุกคนดีใจที่ได้อัปเดตชีวิตแล้วก็เล่าเรื่องที่แบบ ไม่ค่อยได้เล่า <laughs> ให้ใครฟัง
ดีใจที่พี่แมวเล่าให้หนูฟังนะ
จะเล่าให้อีกหนึ่งร้อยคนฟังเหมือนกัน ความลับของเรา
ทุกคนรู้ความลับของพวกเราและพี่แมวไปหมดแล้ว
ความลับ ถูก <clears throat> enjoy นะ happy ได้เลยทุกคนขอให้ทุกคนได้ทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะผมแล้วก็ ใช้ชีวิต วันนี้ให้ เขาเรียกว่าให้คุ้มค่า
ให้ซาบซ่าเหรอ
<laughs> ให้คุ้มค่านาทีทองให้ซาบซ่าให้ซาบซึ้งนะคะแล้วก็ ขอให้มีแรงกำลังใจทำงานพรุ่งนี้ต่อไปนะคะถ่ายอวดด้วยนะ ได้เลยอุ๊ย ขอโท
หน้า
ษ
หน้า หน้าแย่
sorry
มากมอมนี่มากเลย
sorry ขอโทษขอโทษโอเคบ๊ายบายบายอยากแคปนะคะ
อย่าแคปนะคะ
โอเคเดี๋ยวไปฟิตเนสต่อละได้เฮ้ยทุกคนคือหนูอะหาฉันยังหาฟิตเนสไม่ได้เลย ไปไหนดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวให้
เออ โอเคคือหนูยังกำลังมองหาฟิตเนสถ้าใครมีฟิตเนสดีๆก็ป้ายยามาได้นะคะแต่ก็ อุ้ยแต่ก็ไม่อยากให้เจอสภาพแบบหน้าตาไม่ดีอ่ะ คิดคิดอีกทีละกันไม่เป็นไรไม่ป้ายแล้วทุกคน <laughs> ไม่ต้องป้ายก็ได้เดี๋ยวกลัวทุกคนกลัวทุกคนเจอหนูในสภาพไม่ดีเท่าไหร่บ๊ายบายเจอกันวันอาทิตย์พี่ไปหาเราเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็อาทิตย์นี้นะคะอย่าลืมนะคะมา stage ด้วยนะคะแบบมี stage original เนาะแล้วก็มีโรโชว์ฝากด้วยบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายทุกคนแป๊บนึงนะ <coughs> ขออ่าน Top Today ก่อนขอบคุณนะคะลำดับที่เจ็ดขอบคุณนะเย็บไอเว่น <laughs> ไอเว่นเราก็แว่นเหมือนกันขอบคุณนะคะแนวเนียนๆอออกแล้วมั้งเนี่ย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  ขอบคุณลำดับที่ห้านะคะขอบคุณพี่โอนะคะผมเจอกันใหม่อันอาทิตย์นะคะผมขอนั่งตรงไหนบอกด้วยนะ ขอบคุณนะครับลำดับที่สี่ขอบคุณนะครับอืมต้องบอกอะไรเดวิลดีเคเอ้ยขอบคุณคุณครูใช่ไหม คุณครูขอบคุณฮะขอบคุณลำดับที่สามนะคะขอบคุณมามีนะคะหาของอร่อยกินนะคะผมขอบคุณลำดับที่สองนะคะขอบคุณพี่ออมหนูได้ยี่สิบสี่หนูได้ยี่สิบสี่ หนูได้ยี่สิบสี่ ขอบคุณลำดับที่หนึ่งนะคะขอบคุณนะคะยายโน่ ขอบคุณมากขอให้ enjoy กับมาล่า <laughs> ขอบคุณมากทุกคนเจอกัน stage นะคิดถึงคิดถึงโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าใช้ชีวิตวันนี้คุ้มค่า พรุ่งนี้จะทำอะไรดี ทำให้มันดีกว่าเดิม
เอ้
เว้ย
ยวันนี้ชีสวย
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟไปละ เจอกันเจอกันไปยก weight ต่อแล้วเฮ้ยเก่งอ่ะ เก่งมาก เก่งมากเลยยก weight เสร็จ
กิน
กินต่อ โอเคไปแล้วครับผม
บ๊ายบาย